ในวันนี้นะครับเบคอนจะทำโพ วี สอง ที่ถูกปรับใหม่นะฮะหรือว่าโดน rework มาใหม่นั่นเองมาดูกันนะครับว่าจะเท่แค่ไหนโอเคถ้าพร้อมกันนะครับฝากกดไลค์เบคอนสัก หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ไปดูคลิปกันเลยครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ไอ ดี ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาละสวัสดีกับผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits อีกแล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำในเรื่องของ โพ วี สอง อีกแล้ว ซึ่งทำไปบ่อยมากๆเลยนะครับทำปุ๊บ rework ปั๊บนะครับประมาณนั้น ซึ่งก็มันไม่ได้ rework แค่ วี สอง อะดิมัน rework วี หนึ่ง ด้วยในรอบนี้เราก็เลยกลับมาอีกรอบนึงนะฮะเพราะเราเนี่ยจะมาดู skill ของ วี หนึ่ง ด้วยโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มตีบอสกันก่อนเลยนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ตีบอสแล้วก็ฟาร์ม mastery ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเราจะไม่สามารถทำเป็นในเรื่องของโพ วี สอง ได้นั่นเองนะฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามา airline กันก่อนนะครับเอาแล้วจะ airline กันยังไงอะ airline ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอให้เขาเนี่ยไปเปลี่ยนฝั่งก่อนนะซึ่งก็จะเริ่มตีบอสไปเรื่อยๆนะครับผมว่าไม่น่าจะนานนะเพราะมีโค้ดคูณสองด้วยนะครับไม่ใช่โค้ดคูณสองมี mastery คูณสองด้วยนะครับเออก็น่าจะฟาร์มง่ายแหละแล้วก็ต้องลงดันด้วยนะครับซึ่งก็ต้องใช้ผลสายฟ้านั่นเองและผมก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือผลสายฟ้านะครับ rework โมเดลมาใหม่โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะกินเลยแล้วกันนะครับผมไม่ rework นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเนี่ยไปเกาะหนึ่งกันก่อนนะครับมากันแล้วครับผมที่พอตทาวนะครับซึ่งในตอนนี้อัพอะไรอยู่เอ่ยในดูแป๊บหนึ่งอัพสายดาบนะฮะถือว่าดีเพราะว่าผมเนี่ยจะทำเป็นในเรื่องของเอ่อโพ วี สองนะครับเพราะงั้นต้องอัพสายดาบอยู่ละเดี๋ยวดู damage แป๊บหนึ่งนะครับ damage เท่าไรเอ่ยเคาะอู้ damage สองพันเจ็ดร้อยแรงแรงหมัดใหม่มันเท่มากเลยอ่ะมีคนดูบอกว่าให้ทำหมัดใหม่หน่อยพี่อย่างเงี้ยผมก็ขออนุญาตเล่นของเก่าก่อนนะฮะอย่างเช่นโพหรืออะไรพวกเนี้ยนะเนื่องจากว่ามัน rework มานะเพราะงั้นเราต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับอีกอย่างนึงหมัดใหม่มันทำยากนะครับผมก็เลยอุ๊บไว้ก่อนเนี่ยเอาไว้ทำแบบทีเดียวดีกว่าโอเคเอาเอา drop drop หมวกมาด้วยโอ้ดวงดีว่ะในวันนี้นี่ฮะ drop หมวกมาทำให้เราวิ่งเร็วนั่นเองนะฮะโอเคได้ skill มานะครับเป็น skill แรกนะครับผมแปดสิบ mastery เนี่ยนี่นะครับโอ้ยเท่ที่อืมช็อตโอ้โหสองพันเก้า สองพันเก้าแรงนะตายตายทำไมตายทำไมเออเรียบร้อยฮะได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด mastery ซึ่งยังไม่ครบนั่นเองขาดอีกนิดเดียวขาดอีกนิดเดียวมาดิผลกิโลไม่ได้เจอกันนานทุบหัวโอ้โหหมัดใหม่หมัดใหม่เท่จังวะ <laughs> เท่มามาอุ้ยอะไรอะดาบลูกเหรอโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่เอ้ยได้เท่าไรได้เท่าไรหนึ่งหกเจ็ดยังไม่ครบว่ะมาต่อกันที่บอสช้างนะฮะนี่นี่โอ้ยซึ่งการจะทำโพ วี สอง ได้เนี่ยเราก็ต้องทำผลสายฟ้าตื่นนะฮะต้องทำให้ครบทุก skill แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยมันก็จะพาเราขึ้นไปบนฟ้านั่นเองนะครับเป็นที่ที่เอาไว้ awake ทำโพ วี สอง นั่นเองทำไมบอสตัวนี้จัดการง่ายจังโอเคฮะครบเรียบร้อยละ นี่นะฮะมันก็จะ rework ใหม่เดี๋ยวนึงแป๊บนึงเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นกลับมาก่อนโอเคฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปที่เกาะกลางนะครับ skill แรก ฟึบ skill ที่สอง ฟ้าผ่าแบบนี้นะฮะ rework มาแต่ก็เหมือนกันดูงานๆเลยนะครับเพราะงั้นโอเคปะเราไปลงดันกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนซื้อดันนะครับเท่าที่สามารถซื้อได้นะเพราะว่าผลของผมเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะน้อยเลยนี่นะฮะผลสายฟ้าอะไรอะแป๊บนะโอเคยืนรอแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ fragment ในเบคอนตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมด หมื่นสี่พัน นะครับซึ่งผมได้ทำการ gift เข้ามานะซึ่ง หมื่นสี่พัน เนี่ยเอาไว้เอาไว้เป็นเรื่องของผลสายฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด หมื่นสี่พันห้าร้อย นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะทำเป็นในเรื่องของโพ วี สอง ด้วยเนี่ยต้องบวกเข้าไปอีก ห้าพัน fragment นะเพราะงั้นในคลิปนี้ใช้ทั้งหมด หมื่นเก้าพันห้าร้อย fragment เข้ามากันแล้ว จะไหวปะเนี่ยเดี๋ยวขอเดินตีมอนไปเรื่อยๆแล้วกันอืมผ่าหัว โพ วี หนึ่งก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย นี่เนี่ยก่อนจะไหวปะเนี่ยน้องผมคนเดียวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่น่าจะไหวแหละนะฮะระดับมีหมัดใหม่แล้วอ่ะต้องไหวอยู่แล้วแหละใช่ไหมโอเค อุ้ยเรือลำใหม่โอ้โหมีเรือใหม่เล่นแบบนี้ก็ต้องเล่นเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าเออข้างในมีอะไรหรือเปล่าข้างในไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมีบันไดให้เดินขึ้นไปอย่างเงี้ยโอ้โหเรามารีวิวเรือแล้วเนี่ยนี่นี่ห้องนี้มีอะไรอ่ะโอ้มีเตียงด้วยเตียงได้ไหมครับเตียงได้ไหมครับแล้วก็มีเออลิ้นชักนะครับมีเก๊ะเนี่ยมีโต๊ะแต่ไม่มีเก้าอี้นี่ก็อยู่ที่ wave ที่สองแล้วเรือมันเร็วมากเลยอ่ะอย่างเร็วอ่ะ wave สองผ่านแล้วว่ะไปต่อกันที่ wave ที่สามนะครับหน้าตาคุ้นๆเหมือนที่โลกหนึ่งมาถึงเกาะสุดท้ายของด่านสายฟ้ากันแล้วนะครับผม อืมช่วยช็อตช่วยช็อตโอ้เหมือนจะโดนช็อตด้วยอุ้ยอะไรโอ้บอลยักษ์ มาดิมาดิเรามาต่อยกับลูกน้องมันนะครับใช้หมัดดีกว่านะฮะไม่ใช้ละกระบองกระบองกระจอก อืมป้าบมาเหลือก๊อตละเหลือก๊อตเหลือก๊อตโอเคเรียบร้อยดันแรกเสร็จนะฮะ ได้มา หนึ่งพัน fragment โอ้ใช้เวลาไปเยอะนะเนี่ยถ้าไปเล่นไปเอาครับมา awake skill แรกกันนะฮะใช้ห้าร้อย fragment ก็คือ skill Z เท่นะเท่ไปต่อกันครับผมผมยังเหลือผลอีกแค่หนึ่ง สอง สาม สามผลเองนะก็ได้ทั้งหมดสี่ skill นะครับเดี๋ยวให้กรเป็นคนซื้อ skill สุดท้ายแล้วกันโอเคว่าแต่คนแบกไปไหนแล้ววะ อ้าวคนแบกหายน่าจะลืม save นะผมว่า
A few moments later.
เอาละครับตอนนี้ก็ลงดันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเออดันสายฟ้านะทั้งหมดห้าตานะครับแล้วก็ปราสาทเกิดพอดีเลยก็เออไม่ใช่ปราสาทเกิดดีเรียกว่าโจรสลัดเกิดนะครับมันมาบุกปราสาทซึ่งเราก็ต้องปกป้องปราสาทไว้ <laughs> ทำอย่างกับมันตีปราสาทพังโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตีไอ้พวกนี้กันก่อนนะครับเพื่อจะเอาผลปีศาจนะผมจะได้ผลปีศาจมากเลยเผื่อมัน drop ผลใหม่อะไรเงี้ยนะฮะอาจจะมีดวงนะครับเอาแย่แล้วก่อนลงไปก่อนละ จืบ อืมนี่เนี่ยแวมไพร์วายแพมเรียบร้อยได้ผล dark โอ้มีแล้วเอาไปน้องอุ้ยผล dark หน้าตาน่าเกลียดมากเลยอ่ะเอาละปะไปต่อนะครับรอบสุดท้ายนะฮะเมื่อกี้กอนไปคนเดียวนะกอนนึกว่าผมเหยียบแล้วแล้ว mastery ของผลสายฟ้าตั้งครบบอกว่าถึงเราจะทำได้ไม่แน่ใจว่ะหลังจากที่ผมลองคุยกับกอนนะครับหรือว่าน้องผมเนี่ยน้องผมบอกว่าไม่ลองไม่รู้นะครับงั้นงั้นไปเลยแล้วกันลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะไม่มี mastery ของผลสายฟ้านะครับแต่ว่าทำตื่นครบทุก skill นะถ้าเกิดว่า awake โพวีสองไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราคอยกลับมาฟาร์ม mastery นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องลองก่อนนะมาดูการรอบสุดท้ายนะครับสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้ก็ต้องมาอีกรอบนึงแหละ ผมก็จะใช้หมัดนะครับช่วยตีบอสตีมอนไปนะครับ โอเคห้า wave แรกเสร็จละไปต่อกัน wave ที่สองนะครับลองใช้ของอย่างอื่นมาช่วยดีไหมอย่างเช่นเออเคียวอะไรเงี้ยมีเปล่าไม่มี skill นี่ดิดูดิคาเวนิสมีปะ ไม่มี skill อีกละมีสตูดมีสตูดก็ไม่มีมิดไนเบดมีไหมมิดไนเบดก็ไม่มีนะฮะเซเบอร์เซเบอร์ก็ไม่มียามะยามะก็ไม่มีโอ้ยเอาจริงดิ มา ต่อยหน้าเต็มๆแล้วก็ในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ครบสักเออ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์แล้วกันนะครับรหัสก็แจกไว้ในดิสเหมือนเดิมเลยนะครับผมเมื่อครบนะสำหรับใครที่ไม่มี Discord ก็เออไปหาวิธีใช้งานมานะครับถ้าคุณอยากได้ของฟรีนะครับคุณต้องพยายามนิดนึงนะจะให้ผมประเคนให้ทุกอย่างก็ไม่ใช่เรื่องมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปเกาะต่อไปกันเลยครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะฟาร์มเอ่อโพ วี สอง ด้วยนะครับก็จะตีบอสเอานะ ปกติเราแบบทำของ วี สอง ปุ๊บไม่ค่อยจะได้ฟาร์มนะครับแต่ว่าในวันนี้ต้องฟาร์มแหละไหนๆก็ไหนๆละ wave สามผ่านเรียบร้อยละไป wave ที่สี่กันต่อนะฮะก็คือเกาะที่สี่นั่นเองมาถึงต้นไม้ยักษ์กันแล้วนะครับอัปปยาร์ นี่เนี่ย ปึ๊บ อ๋อโดนช็อตขนาดตายแล้วยังช็อตได้อยู่อีกผีหลอกเกหลอนเอ้ย อืมเต็มเต็มหน้าตายตายเรียบร้อยเรียบร้อย wave ที่สี่เสร็จมาฮะ wave สุดท้ายกันละไม่เอาไปละเรือนะครับเราขึ้นเกาะเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะรอดแหละผมว่านะเพราะปกติผมขึ้นเกาะไปตอนที่แบบมันเหลือบอสตัวสุดท้ายแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะมาเลยไอ้มาเลยโอ้โหยังถึก เฮ้ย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 ดีนะไม่เข้าไป อืมเรียบร้อยฮะมาดูว่าจะขึ้นฟ้าหรือเปล่ามาขนาดนี้ขึ้นเถอะอุ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ เอาเองไม่ได้นี่นั่งร้องเลยนะลองดูฮะ <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิมันประมาณว่ามาคุยกับมันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราเนี่ยปลดล็อกทุก skill ของโพ วี หนึ่ง แล้วก็ของผลลัมเบิลนะครับก็คือผลสายฟ้านั่นเองโอ้โห <laughs> โคตรแย่เลยผมว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากันที่เกาะแรกนะครับมาจัดการกับซาโตนอีกแล้วนะฮะไม่น่าจะนานนะครับแค่สองร้อยห้าสิบ mastery เองน่าจะเสกบอสประมาณสองรอบนะครับก็คือทั้ง map นี่แหละสองรอบนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยใช้พวกมงพวกหมัดต่อยไปก่อนนะครับแล้วก็คอยใช้ผลปีศาจจัดการมันนะฮะ อืออ่ะ หาย เรียบร้อยฮะอืมสมมติพูดได้สามครั้งโคตรจะเท่โอเคฮะมาได้ skill X มาด้วยแต่ว่าไม่มีไม่มี stat นั่นเองนะครับ damage น่าจะเบามากๆเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราใช้หมัดไว้ก่อน อืมมามา ไม่อยากตีคาเวนดิสเลยอะไม่ตีคาเวนดิสได้ปะคาเวนดิสมันบอสขี้โมนะฮะ โอ้โหลากไปลากมาหมุนไปหมุนมานะฮะยังกับผลโมจิผลโมจิตื่นปะเนี่ยนายผลโมจิตื่น rework ได้มาเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้อือช็อตไปก่อนพอละ damage นะฮะน่าจะเพียงพอ โอเคผมไปละ โอ้ย โยนมาตรงหน้าพอดีเลยแล้ว skill C นะครับมาต่อกันครับผม บอสช้างนี่เนี่ย ช็อตกระบาล วูดาบเล่นโงคุเท่เท่โอเคฮะหนีก่อนอีกสักหมัดดิ อีกสักหมัดดิมาช็อตช็อต ช็อตหัว โอเคน่าจะได้ละน่าจะได้ละยืนรอไปครับผม มาต่อกันที่คาเวนดิสนะฮะไม่ค่อยอยากจะตีบอสตัวนี้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันมีสองร่างไงอย่างน้อยฟ้าก็สามารถผ่านลงมาข้างในนี้ได้แหละ อือ นี่เนี่ยอุ้ยร่างสองมาแล้วเว้ย นี่เนี่ยเอ้ยยิ้มหวานเชียวนะพี่ร่างสองแล้วยิ้มหวานเลยต่อไปไม่เอาแล้วนะตัวนี้ไม่เอาแล้วนะน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยทอซาโบโซบ้าเรียบร้อยเท่าไหร่ละ สองร้อยห้านะฮะขาดอีกสี่สิบห้า mastery มาต่อกันที่บิ๊กกะมัมนะครับผมสายฟ้าผ่าได้ปะโอ้โหแล้วสายฟ้าผ่าข้างในนี้ไม่ได้ชิบหายแล้วฟาดฟาดฟาดด้วยไม้นี่แหละมาผ่าลงมาดิ อุ้ยผ่าได้อยู่ถึงจะไม่ถึงก็เถอะนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังโดน เรียบร้อยครับสองร้อยยี่สิบหกเดี๋ยวต้องฟาร์มโพอีกนะครับ
A few moments later.
มาครับผมไม่รู้จะเป็นบอสตัวสุดท้ายหรือเปล่าเรียบร้อยฮะตัวสุดท้ายพอดี skill ครบละไปกลับไปลงดันกันต่อหวังว่ารอบนี้จะซื้อได้นะครับผมว่าน่าจะได้แล้วแหละนะฮะถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วมันครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งหมดเออสองร้อยห้าสิบ mastery เดี๋ยวเราไปต่อกันดันสุดท้ายฮะไปเจอกันตอนที่ซื้อเลยแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าจะซื้อได้หรือเปล่าโอเคในที่สุดก็เสร็จสักทีนะฮะสวัสดีครับก๊อต ห้าพัน fragment นะครับปึ๊บ เรียบร้อย กลับได้ปะเนี่ยนั่นไงว่าแล้วมันไม่ยอมพาเรากลับอีกแล้วต้องกลับเองโดยการรีตัวนะครับไม่ก็กดกลับบ้านว่ามันไม่พาเรากลับมาละ bye bye ก๊อตกลับบ้านกันอ้าวกลับไม่ได้ด้วยเราไม่สามารถ warp ได้ในดันนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยละมากับโพ วี สองนะฮะแล้วก็บิดนะครับผมเราเล่นเราเล่นเราก็ไปจัดการกับบอสกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ก่อนบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะไปรับของแน่นอนเลยเพราะเขามาส่งของใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะแบบนี้ต้องฉวยโอกาส ต้องฉวยโอกาสไม่เห็นใช่ไหมมาเดี๋ยวเราเนี่ยไปต่อกันนะครับผมไปฟาร์ม skill ของโพนะฮะสามร้อยห้าสิบทำไมมันเยอะจังวะชิบหายแล้วผมว่าเอาแค่ skill เดียวแล้วก็ไปดูของคนอื่นไหมนะฮะเพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่ะมันสามร้อยห้าสิบเลยจริงๆถ้ามีผลพระก็เอาไปฟาร์มอยู่ที่เอ่อเกาะสุดท้ายไม่ก็สักเกาะหนึ่งได้นะครับไม่ก็เกาะคาตาคุรี่เนี่ยไปนั่งฟาร์มได้นะแต่ว่าอันนี้เราเป็นเป็นผลสายฟ้านั่นเองซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากต่อการตัดสินใจเราเลยอ่ะผลสายฟ้าเรียบร้อยฮะได้ skill แล้วปะบิดยอกยอกยอกน่าจะยังไม่ได้หรอกนะน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมั้งนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยโอ้โหมาต่อกันที่บอสตัวนี้ฮะบอสบิ๊กมัมซึ่งตัวนี้ drop เยอะนะครับเราอาจจะสแปมตีแค่สองสามตัวไปก็ได้นะเพราะถ้าตีครบทุกตัวมันนานนะมันเสียเวลาเดินทางแต่ละเกาะ แต่ถ้าเราเอาแค่สองตัวนะครับมันก็จะย่นระยะเวลาไปด้วยอ้าวตาย ติดไฟเอ้าหมอหมอฟาดสดๆตีสดๆทิมทีหนึ่งสองสี่นะฮะตัวนี้เสร็จก็ได้ skill แรกละเนี่ยแล้วก็เราก็บิดเหมือนเดิมนะครับผมตามสไตล์ของเรานะดีจริงๆเลยในการบิดที่แบบคนดูไม่สามารถต่อต้านได้เนี่ย skill ใหม่นะครับจะเป็นประมาณนี้เอ้ยออกไปดิไอ้อะ อะไรวะทุกอย่างมันหมุนไปหมดเลยอ่ะไหนลอง skill ดิไม้กายสิทธิ์ โอ้ยเท่จะฟาร์มไม่สามร้อยห้าสิบเลยไม่อ้ายเอาไงดีวะเธอก็น่าจะเลยอยู่แล้วแหละใช่ไหมล่ะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนมันจะตกนะครับบ้านผมนะเพราะงั้นผมต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับไม่งั้นฝนตกนี่จัดคลิปไม่ได้นะกลัวแบบไฟดับอะไรอย่างงี้นะเพราะเครื่องสำรองไฟของคอมผมก็เอาไปซ่อมมาสองเดือนแล้วยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะครับเคลมไปโคตรนานเลยช่างมันเถอะนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะฝากกดไลค์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวดู skill หน่อยดิ อุ้ยตูดตูดโอ้มันไม่ค่อยต่างจากเดิมนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบกลมๆไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันปรับใหม่นะครับให้แบบมีลูกเล่นระเบิดไปข้างๆบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ PoleV สองนะฮะแล้วก็ในคลิปนี้ก็ไปครับบ๊ายบายของจริงละ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับไม่ชูละ